สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ตามหัวข้อคลิปที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะคะ เราก็จะมารีวิวค่ะลิปสติก MAC ทั้ง 5 รุ่นนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะทาดา มาเป็นกล่องแบบว่าใหญ่โตนะคะ เปิดให้ดู ประมาณนึงนะคะ ก็จะเป็น 5 รุ่นฮิตของเขาด้วยนั่นเองนะ ซึ่งลูกหมีเชื่อว่าใน 5 รุ่นเนี้ยต้องมีเพื่อนๆมีในกลุ่มกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่เผลอๆใครมีครบ 5 รุ่นก็คือเหมือนกันจ้าจับมือนะคะ ซึ่งเราเองก็คือมีเหมือนกันนะคะ ทั้งแบบว่าซื้อเองด้วย แล้วก็ทั้งแบบว่าทางแบรนด์ส่งมาให้เราลองด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแบบครบๆเลยนะคะ จะสวอตให้ดูทั้งลงแขนแล้วก็ปากด้วยนะว่า texture แต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สีเป็นอะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็รุ่นไหนเหมาะกับใครตอบโจทย์กับใครกันบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูกันแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็กด subscribe กันด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะคะ เผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรอีกก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะคะอ่ะไม่เสียเวลาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยค่ะ go go มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือ Luster Card Sheer Shine Lipstick ค่ะทุกคนก็จะมีหน้าตา packaging คล้ายๆกับรุ่น Powder Kiss ใช่ไหมคะกับรุ่น Matte Lipstick เนาะถ้าควรสังเกตแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะคะ น้องจะมีความแบบว่าเงาๆกว่าเล็กน้อยค่ะ ส่วนเนื้อลิปสติกนะคะ จะบอกว่าเราชอบมากๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คือเขาจะเป็นเนื้อ shine นะคะ มีความฉ่ำความวาวประมาณนึงแต่ว่าไม่เวอร์เกินนะคะทุกคนและที่สำคัญคือเนื้อเขาว่าแบบเบาสบายปากและมีความนุ่มๆเวลาทาไปที่ปากแล้วกลบสีปากได้มิดนะคะ ปกติแล้วลิปสติกที่มีความฉ่ำความวาวอ่ะจะกลบสีปากได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะลูกหมีว่าแบบกลบสีปากได้ดีเลยนะคะ แล้วก็เนื้อลิปคือดีมากสีสวยๆแบบหลายสีมากๆนะ อย่างวันนี้ลูกหมีก็เลือกมาให้เพื่อนๆทั้งหมด 3 สีนะคะ 3 สี 3 โทนนั่นแหละนะ ก็จะเป็นสีที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะใช้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็น่าจะเหมาะกับทุกสีผิวด้วย อย่างที่ลูกหมีทาอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนส้มแบบว่าตุ่นน้ำตาลเบาๆนะคะ ซึ่งลูกหมีว่ามันก็เป็นโทนที่สวยอยู่นะ เดี๋ยวจะสวอชให้เพื่อนๆดูกันด้วยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับลิปสติกรุ่นนี้นะลูกหมีว่าน่าจะเหมาะกับสาวๆที่ชอบทาลิปสติกที่มีความ glossy เบาๆนะคะ ทาไปแล้วเนี่ยปากยังคงแบบว่าดูสุขภาพดีอยู่นะคะ ได้ลุคที่ดูสวยแพงมากๆ แล้วก็เป็น feel แบบว่าคุณหนูคุณใจใดๆนะคะ ก็น่าจะชอบกันเลยค่ะ ก็ไปลองดูรุ่นนี้ลูกหมีว่าตอบโจทย์เหมาะ มาต่อกันที่รุ่นที่ 2 กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือ Powder Kiss Lipstick นั่นเองค่ะ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นโปรดของลูกหมีเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูตัว packaging กันก่อนนะคะสำหรับ packaging เนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะ แล้วก็เวลาที่เราสัมผัสไปนะคะ เขาจะมีความลื่นๆค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นลิปเนื้อ matte ค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้เป็น matte แห้งนะคะ เวลาที่เราทาไปที่ปากแล้วเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกนุ่มๆลื่นๆค่ะทุกคน แล้วก็กลบสีปากได้แบบโอเคเหมือนกันนะ คือสีเขาก็คือชัดเลยนะคะแล้วก็ทาไปแล้วก็สบายปากไม่หนักปากค่ะ ลูกหมีก็แนะนำว่าเวลาทาเนี่ยให้ทาแบบว่า blend ๆฟุ้งๆนิดนึงตามสไตล์เกาหลีค่ะ จะได้แบบว่าปากที่ดูสวยมากๆเลยนะคะ อย่างวันนี้ลูกหมีก็ทาแบบนั้นอยู่นะ ก็จะได้ลุคที่ดูละมุนดูนัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็น feel แบบว่าสาวเกาหลีเกาใจเอยใดนั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่ชอบทาลิปดูฟุ้งๆนะคะ ละมุนละมุนตามสไตล์แบบพี่สาวเกาหลีน้องสาวเกาหลีนะคะ รุ่นเนี้ยเหมาะเลยคือตอบโจทย์มากๆ ต่อมาต่อกันที่รุ่นที่ 3 นะคะสำหรับรุ่นนี้ Powder Kiss Velvet Blur Slim Stick ค่ะ ตัว packaging ก็จะเป็นแท่ง stick แบบนี้นะคะ เปิดออกมาแล้วก็หมุนหมุนลิปขึ้นมาใช้งานแบบนี้นะ ลูกหมีว่าpackaging รุ่นนี้คือมันดีตรงที่ว่าน้องเนี่ยเป็นแท่งเรียวใช่ไหมคะพอเวลาเราพกใส่ในกระเป๋า มันก็จะไม่ค่อยเปลืองเนื้อที่ในกระเป๋าเรานะ เวลาเรานำลิปไปเติมในระหว่างวันใด ๆ นะ จะเป็นเนื้อ matte กึ่งกำมะหยี่ค่ะทุกคนรุ่นนี้ก็สามารถทาได้ทั้งแบบเบลอแล้วก็แบบ blow นะคะ แบบเบลอก็จะเป็น feel ว่าทาแล้วก็blend ขอบปากใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเกิดทาแบบ blow ก็คือทาแบบลูกหมีในวันนี้เลยนะ ก็จะเป็นการทาแบบว่าเต็มปากเลยนะคะ ก็จะได้ลุคที่ดูมีความ fierce ดูแบบเป็นสาวมีความมั่นใจใด ๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชอบทาลิปแบบเต็มปากแบบนี้นะคะ ลูกหมีว่ารุ่นนี้ก็เหมาะเลยนะ เนื่องจากว่าเขากลบสีปากได้มิดนะคะ แล้วก็เวลาทาไปที่ปากของเราแล้วนะคะ เขาก็เหมือนจะให้ความชุ่มชื้นเล็กน้อยค่ะทุกคน ซึ่งใครที่เป็นคนที่ปากแห้งนะคะแล้วต้องการทาลิป matte อย่างเงี้ยลูกหมีว่าสำหรับรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเขาจะมีความแบบ matte กึ่งกำมะหยี่นิดนึงนะคะ อย่างวันนี้นะคะ ลูกหมีก็จะทาเป็นสี Sweet Cinnamon นะคะ ส้มๆ ตุ่นๆ น้ำตาลเบาๆนะคะ ซึ่งสีนี้สวยมากๆเลยนะ จริงๆ ลูกหมีก็คัดเลือกไว้ให้เพื่อนๆทั้งหมด 3 สีนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเป็นสีที่แบบสวยนะคะ ก็เดี๋ยวสวอชลงแขนให้เพื่อนๆดูกันด้วย
Walking on fire, trying not to burn my feet. I'm tired of fighting, saying things we don't mean. You know I don't like it.
ต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่น matte lipstick กันบ้างค่ะ ซึ่งลูกหมีเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเริ่มลิปสติก MAC จากรุ่นนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างส่วนตัวลูกหมีเองก็คือเราเริ่มจากรุ่นนี้เลยนะ เรียกได้ว่ารุ่นในตำนานก็ว่าได้นะคะ ตัว packaging ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่น Powder Kiss นะคะ กับรุ่น Luster Glass ค่ะ แต่ว่าตัวแท่งเนี่ยจะดูไม่เงานั่นเองนะคะ ส่วน texture นะคะก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็กลบสีปากได้มิดนะคะ ทุกคนรุ่นนี้คือ pigment แน่นมากๆนะ แต่ว่าลูกหมีมี trick ในการทานิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่ริมฝีปากแห้งนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลงพวกลิปบำรุงปากก่อนที่เราจะลงลิปสติกตัวนี้ก็ได้ค่ะทุกคนจะช่วยทำให้เวลาเราทาลิปเนี่ยดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ลิปสติกจะได้ไม่ตกล่องในระหว่างวันด้วยนะ แต่ว่าอย่างส่วนตัวลูกหมีนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็น matte ที่ไม่ได้เป็น matte แห้งนะคะ ทาแล้วยังคงแบบว่าเห็นความชุ่มชื้นของปากอยู่เล็กน้อยนะคะ ทุกคนแล้วก็สีนี่คือเรียกได้ว่าติดทนมากๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะ อย่างสีที่เราทาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีพีชมีค่ะทุกคนสีนี้ก็ตำนานเหมือนกันนะเป็นสีขายดีของรุ่นนี้ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวลูกหมีว่าเป็นสีที่น่ารักมากๆเลยนะ สามารถทาไปปาร์ตี้ก็ได้คือมันดูแบบว่าไม่โดดจนเกินไปนะคะ สีนี้ก็แบบน่ารัก
작전은 간단해. 관심을 낚아챈 다음 애참 방심은 환영이에요. 팽팽한 와시 위를 당겨다가 놓으면 정확히 날아가 Boom straight into your heart. 당연한 듯이 빠져들어 네요. 헤어날 수 없죠. 단념해요 해요. There's no turning back.
มาถึงรุ่นสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ Lock Kiss Ink 24 Hour Lip Color นะคะสำหรับตัว Packaging นะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นลิปแบบว่า Feel Liquid Lipstick นะคะ feel แบบลิปจิ้มจุ่มนั่นแหละค่ะทุกคนนี่นะสำหรับ texture เนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบ Liquid Lipstick ค่ะทุกคนพอทาไปแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็จะ matte กลืนกับปากของเราไปเลยนะแล้วก็ทาไปแล้วนะคะ เบาสบายปากไม่หนักปากค่ะติดทนแบบว่า ติดทนเลยติดทนเวอร์ติดทนเกินนะคะ อย่างลูกหมีเองก็คือเคยทำรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ลูกหมีเคยทดสอบแบบว่าฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปใช่ไหมคะ ก็คือพอเวลาเช็ดออกไปแล้วน้องแบบว่าไม่หลุดเลยนะทุกคนแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่ามันติดทนขนาดนี้แล้วมันจะล้างออกยากไหมนะคะ ซึ่งลูกหมีแนะนำว่าให้ใช้เป็น Hyper Real Oil ค่ะ แบบเช็ดๆถูๆนะคะ น้องก็จะล้างออกง่ายมากๆค่ะ ว่าใครที่เป็นคนที่ชอบลิปที่แบบติดทนนะคะแล้วก็ไม่ติดแมสใดๆนะแล้วก็ทาไปแล้วสบายปากเป็น feel แบบว่าลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลองกันมากๆ คือเพื่อนๆน่าจะชอบกันเลย โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวลิปสติกทั้ง 5 รุ่นที่ลูกหมีนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็ชอบรุ่นไหนหรือว่าชอบสีไหนกันเป็นพิเศษไหมเอ่ยหวังว่ารีวิวของลูกหมีจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งลิปสติกจากแบรนด์ MAC อยู่ก็ลองดูรีวิวของลูกหมีกันดูนะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์แบบไหนนะคะ หรือว่าจะชอบเนื้อลิปสติกอะไรนะคะ Your Lip Deserve MAC นั่นเองค่ะ ก็เขามีให้เลือกหลาย texture มากๆนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายสีมากๆด้วยนะคะ ก็สามารถไปเลือกรุ่นที่เพื่อนๆชอบ หรือว่าสีที่เพื่อนๆชอบกันได้นะคะ ไปลองได้เลยที่เคาน์เตอร์ MAC ทุกสาขานะคะ แล้วก็หรือว่าใครที่ไม่สะดวกไปที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ www.maccosmetics.co.th ได้เลยนะคะ จะบอกว่าทางช่องทางออนไลน์ก็สามารถทดลองสีที่เหมาะกับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะ insert ไว้ให้ดูนะวิธีการทำนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกหมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ วันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรอีก หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ โอเคไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ